ที่สวนสนุกเนี่ยมันก็ต้องมีการแสดงสินะว่าแต่นักมายากลอยู่ไหนน่ะอ้าว แม่แม่ฉันว่านักมายากลต้องไปทำอะไรให้ยายนั่นโกรธแน่ๆเลยนะ
อ้า
แกรู้ไหมฉันเกลียดนักมายากลที่สุดเลยแหละ
อย่ามาแตะตัวฉันนะยายผีแมวกางเขน
ฟังนะยายผีแมวกางเขนฉันมาที่นี่เพื่อมาดูการแสดงของเจ้านั่นปล่อยเขาไปซะ
เป็นแค่กระทิงแท้ๆไปอยู่ในคอกไป
ที่เธอกล้าไล่กองหน้าอันดับหนึ่งอย่างฉันอย่างนั้นเหรอ
ไหนแกลองโชว์สักหนึ่งกระบวนท่าสิ
เพลงพุ่งชิมเรโซเอ็นกระบวนท่าพุ่งที่เจ็ดพุ่งแบบโง่ๆไม่คิดอะไร เฮ้อเป็นยังไงเจ็บใช่ไหมล่ะ
เปล่าฉันงงเฉยๆแม่มึงตีละ
แม่มึงเอ้ยนึกว่าเจ็บ เฮ้ยนี่แน่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหว้าวรอด เอาเฮ้ยฉันมาดูการแสดงมายากลนะ โอ้โหมาเสียเที่ยวเลยเว้ยแต่จะว่าไปแล้วแมวของแอนมันก็น่าอร่อยดีนะเช่นโดเรือดำน้ำทัวร์จักรวาล
ได้ข่าวว่าอยากกินแมวเนี่ยนะไม่อยากกินแล้วเหรอ
เกิดมาไม่เคยโดนแมวกัดจะโดนกัดวันนี้แหละเฮ้ย
นี่แน่
และหลังจากนั้นฉันก็สลบนานไปสามวันเลยล่ะเทรซี่
ก่อนที่เราจะมาคบกันอ่ะนายดูน่าสงสารมากเลยนะจะไปดูการแสดงมายากลได้แท้
นั่นแหละและหลังจากที่ฉันฟื้นจากการสลบสามวันนั้นมาน่ะ
แล้วยังไงต่อเหรอ
ฉันก็เกิดอาการปวดขี้อย่างรุนแรงและฉันก็หาห้องน้ำไม่เจอและฉันก็ขี้แตกใส่กางเกงน่ะ
กูคบถูกคนไหมวะเนี่ย
เฮ้ยแถวนี้เป็นห้องน้ำไหมนะฉันรู้สึกว่าฉันปวดขี้อีกแล้วน่ะ
แกเองสินะที่ไปนั่งขี้ข้างบ้านฉันนะฮะ
บ้าน่ะไม่ใช่ฉันสักหน่อยนะ
แต่ไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครอีก
อาจจะเป็นปลากระเบนก็ได้นะปลากระเบนแกอาจจะไม่นั่งขี้ตรงนั้นก็ได้นะ
ปลากระเบนบ้านพ่องนั่งขี้ได้เหรอวะ
นายเคยขี้หักไหนไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้นายดู
จัดมาสิวะ
โอ้ยเสียงเจ็บนายนี่มันขนลุกจริงๆว่าแต่เจ้านั่นมันรู้ได้ยังไงว่าฉันแอบไปขี้ข้างบ้านมันอ่ะ
แอบมาขี้ข้างบ้านฉันไม่พอยังมาโกหกอีก
บ้านะทำไมเจ้านั่นมันถึงรู้เชื่อฉันชนะเจ้าหมีป่า
หมีป่าพ่องกูยีราฟไฟ
เอออะไรก็ช่างแต่ว่าฉันเห็นปลากระเบนไปนั่งขี้หน้าบ้านแกจริงๆนะเว้ย
ปลากระเบนพ่องนั่งขี้ได้เหรอวะเตรียมตัวไปนั่งดมขี้ที่แกขี้ไปข้างบ้านฉันได้เลย
นี่นายยังเก็บไว้อีกเหรอ
ก็เออสิวะ
แม่งเอ้ยน่าจะนั่งขี้อยู่บ้านตั้งแต่แรก
แกจะยอมรับได้หรือยังว่าแกมานั่งขี้ข้างบ้านฉัน
ก็บอกว่าปลากระเบนมันไปนั่งขี้หน้าบ้านแก ว้า ไม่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 ฉันยังไม่อยากดมขี้ไม่
มันนี่เลยขี้มันหอมนักใช่ไหม
ไม่ปล่อยนะ อย่า
ฮะหอมมันก็ดมเข้าไปชอบมานั่งขี้หน้าบ้านฉันใช่ไหมข้างบ้านฉันก็ขี้ขี้ไปทั่ว เห็นอยู่ในช้อนนี้ไหมกินเข้าไป
อย่า
ยัดยัดเข้าไปกินกินเคี้ยวบอกให้เคี้ยวเกิน